ครับสวัสดีพี่น้องพ้องไปสู่คนครับนี่ พบกันที่บ้าน ดอนน้ำคำครับงาน ทอดข้าวสารครับพี่น้องครับ คือการปล่อยโคม ชิงรางวัลนะครับ คือปล่อยพร้อมกันเมื่อสุน่วยครับโคมอยู่นี่ครับนี่ของซ่างจ่อยกะเนี่ยครับ บางสายมือนี่ครับสีขาวนี่ครับ โคมกะเป็น ประมาณ20หน่วยกว่าหน่วยครับพี่น้องครับ ปล่อยพร้อมกันผู้ใดขึ้นสูงกะ คือได้รางวัลครับพี่น้องครับติดตามชมตอนจุดครับผม
ครับ ก็ตอนนี้เริ่มจุดใส่แล้วนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ไปแล้วครับ ผมหลุม หลายหน่วยครับ ใหม่พวกใหม่ครับ ใหม่เรียบร้อยแล้วครับหน่วยแรกใหม่ไปแล้ว ใหม่ไปแล้วครับหน่วยหนึ่งครับ หลายหน่วยครับ
ครับพี่น้องครับนี่ของซ่างจ่อยนี่ครับนี่
ใหม่แล้วครับหน่วยสอง หน่วยสามก็ใหม่
แนมโคมเลยแนมโคมเลยเด้อนี่ครับของซ่างจ่อยครับ ของซ่างจ่อยนี่ครับของซ่างจ่อยนี่กำลังไล่กันไปครับพี่น้องครับ
มาอีกแล้ว
เอา มีสิทธิ์ลุ้นแล้วครับนี่ของซ่างจ่อยเทียมหน่วยใหม่ครับพี่น้องครับนี่ ทางบางใหม่ครับของซ่างจ่อยครับ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เอา
เรียบร้อย
กำลังขึ้นพี่น้องครับ
ดู
ไปเบิ่งเวลาเด้อผู้หนึ่งไปเบิ่งเวลาเด้อ
เบิ่งเวลาน้ำเพิ่นเนี่ย บ่เป็นหยัง VAR หลาย
เรียบร้อยอีกหน่วยหนึงนี่
เขามาหลายแล้วเขามา ยืนนิ่งกล้วยดากไว้ล่ะเดี๋ยวเขาก็กลายไปเองดอก
ไปแล้วพี่น้องครับ ซ่างจ่อยอยู่ที่4ครับเดี๋ยวนี้
โอ้ ปาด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 
ของซ่างจ่อยหักลงขาดแล้วครับของซ่างจ่อยขาดแล้ว ของซ่างจ่อยขาดแล้วครับพี่น้องครับ
ปล่อยที่แรกมันคือยัง บ่ลงจังเสียเนาะ ปล่อยที่แรก
บางนี่ปล่อยหาเทียท่านขึ้นอยู่นี่ เนี่ยบางนี่ปล่อยหาเทียท่านขึ้นอยู่นี่
พี่น้องครับ โอ้ขึ้นครับกับพวกพี่น้องซื้อหัวครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้
อันไหนเราไม่มึงชิงกันแล้ว
ของซ่างจ่อยขาดแล้วครับนี่ พุ่มสื่อตะเวนครับพี่น้องครับบ่เห็นเลย
กินบ่ได้เลย
เป็นไงหมอ
กินบ่ได้เลย
เห็นบ่
แตกขาดแล้วของเขาขาดแล้วครับ
ขาดแล้ว
ขาดแตกแล้ว
ที่หลังที่สามที่แหลมมันแตก
มันเสียเปรียบแต่เพิ่นพุ่นปล่อยทั้งหลังเขาพุ่น2 นาทีครับพี่น้องครับ
จับได้อยุติถามกันนะ
จับไม่เดียว
จับได้อยุติยังสิ
เดี๋ยวสรุปที่ เบิ้งผู้ชนะนะครับพี่น้องครับมันเหลี่ยมไม่เห็นครับพี่น้องครับ ครับผมนี่ครับ รางวัลที่หนึ่ง
โอเคขอบคุณครับ
หน้าเมื่อกี้ครับผม คือใส่กับซ่างจ่อยครับที่แผ่นครับผม ที่สองครับผม เรียบร้อยที่3ครับพี่น้องครับนี่ เจียนพุ่มหลายไข่ขายกันนะครับ ครับผม ครับพี่น้องครับ
พ่อ
เอา สามนอนครับพี่น้องครับ
เอาล่มเรามาดิ
บ่มีลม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 
ไปซื้อ
3
บ่มีลม
ก็เสียละ
นาทีครับพี่น้องครับโอ้ยหน่วยเทิงนี่บ่หลอดนะพี่น้องเอ้ยหันหูปานนี่
บ่มีลม บ่มีลมบ่มีลมดวกคืนลูก
คือดูดแท้เนาะ
ค่อยๆไป ค่อยๆไป
กรรมการเวลา
ไป
นั่นหน่วยเทิงพี่น้องหาเรื่องครับพี่น้องหน่วยเทิงนั่น
ค่อยๆไป ค่อยๆไป
ดูดแท้ ไล่สดครับไล่สดเห็ดน้ำกันนี่ละ
โอ้ยมันเหลี่ยมครับพี่น้องครับ
หากินใหม่ละ
หากินใหม่แล้วมา
เอาครับ โอ้ยมันเหลื่อมไปเห็นพี่น้องเลย บ่เห็นพี่น้องครับเดี๋ยวโค้มไปไหนบุ
ไปบ่นี่
กินเลี่ยมแล้วเนี่ย
ตั้งลำได้แล้วไปเฮาบ่นี่
แต่บางเรื่องมาเสีย แต่บางเรื่องมาเสีย
ไปเฮาบ่นี่ตั้งลำได้แล้วบ่นี่
แต่บางเรื่องมาเสีย
ขึ้นทำแม่
ไป
กินเลี่ยมได้ป่ะ
ขึ้นทำแม่น้อยเทิงก็ได้
ไป ตั้งลำได้แล้วไปไปไปอย่าอยู่อย่าอยู่
จากนาทีครับจากนาทีแล้วจากนาทีแล้ว
1 นาที 12 วิ
ตั้งลำแล้ว
อ้าวพี่น้องไอ้บ่เห็นดอกพุ่มเหลื่อม
เอาบัดเนี่ย
เพิ่นล่มทาแล้วนะเพิ่นนอนทาแล้วนะขึ้นไปเฮาขึ้นไปเพิ่นนอนทาแล้วนะ
ขึ้นเลยว่าเขานอนทาน
โอ้มันจิก นั่นอยู่เบื้องน้อยเทิงกันพี่น้องนะ
ไปเวลา
ซูมเบิ่งกันนะ
นั่นน่ะมันจะกินเลี่ยมหน่อยนะ
นี่ไทยล่ะ
นั่นละขึ้นไปนั่นละขึ้นไปทางนี้ละขึ้นไปทางนี้ละอย่าหนีอย่าหนีขึ้นไปทางนี้ละ
ถ้าลมไปลมมาจะกินเลี่ยมเลย
ขึ้นไปทางนี้ละ อย่าไปท่าน
เอามันจะกินเลี่ยมเลย
เอาพี่น้องครับนี่
ขึ้นไปทางนี้ละขึ้นไปสัดขึ้นไป
เอาพี่น้องครับ
สัดขึ้นไป นั่นละเพิ่นนอนทาเขาแย่งกันตัวน่ะ เพิ่นนอนหมอนทาแล้วเนี่ยขึ้นไปไม่รู้ขึ้นไป
เอา
ขึ้นไปลูกขึ้นไป
สูสีพี่น้องครับสูสี
เพิ่นนอนทาเฮาน่ะ
ล่มอยู่ล่มอยู่โอ้
ดันขึ้นมาวะเนี่ย
ดันขึ้นขึ้นไป
ขึ้นไปยู่ขึ้นไปลูกยู่ขึ้นไปเพิ่นนอนทาแล้วน่ะยู่ขึ้นไป
บ่เห็นโคมพี่น้องครับ
ตั้งแล้ววะเนี่ยเอา
มันจะกินเลี่ยมได้ป่ะเนี่ย
ไปดันขึ้นไป
มันจะกินเลี่ยมน้อยๆป่ะ
เอาพี่น้องครับ
คนเมียไปเมียมาอยู่
อดเอาไว้อดไว้เอ้ยหนอ
นอนเหรียญขาเนาะ
โอ้ยบ่เห็นโคมเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ
นั่นล้มลง ล้มลง ล้มลง
หน่วยเทิงล่มใส่หน่วยลางครับพี่น้องครับ
เอาหักลงแล้วนะหักลงแล้ว
ไม่
หักลงแล้วหักลงแล้วมันสิไปไหน
ใหม่แล้วพี่น้องครับ แท้พี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ สามยืนครับพี่น้องครับ กินแล้วพี่น้องครับกินแล้วครับ ใหม่แล้วพี่น้องครับกินแล้วใหม่เรื่องสองครับปลาตายกินปลาเน่าครับเบิ้งคู่ต่อไปครับพี่น้องครับ ปากสองครับพี่น้องครับ
ขึ้นเร็วเถอะวะ
สองสองพี่น้องครับ นาทีเดียวครับพี่น้องครับ
บ่เหลือ บ่เหลือ ยืนกินครับ
นี่
เรียบร้อย บ่เหลือกิน เรียบร้อย
เอาครับ เอาพี่น้องครับพี่น้องครับ เอา เอา เอา12เอา เดี๋ยว ท่านเบิด ท่านเบิดไปแล้วท่านเบิด เอาเบิดแล้วนาทีหนึ่ง แล้วครับพี่น้องครับ 10 แผ่นของ ทาง แปกครับ ไล่ที่ยืนครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับ10 แผ่นไล่ ไม่แล้วพี่น้องครับกินแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยเอากินแล้วพี่น้องครับเบิ้งครูไม่ครับพี่น้องครับ ปากสองแผ่นครับสองแผ่นครับ สามบังครับพี่น้องครับ เอาไปแล้วพี่น้องตีปกไม่บังหนึ่งย่างสองครับ เอา หน่วยหนึ่งบ่ขึ้นเลยพี่น้องครับ
นี่แหละตัว
นุ่มที่เกียร์ขึ้นไปก่อนครับ เอาขึ้นน้ำก้นกันแล้วพี่น้องครับ เอา เป็นใหม่แล้วพี่น้องครับไว้ไปก้อนใหม่ครับพี่น้องครับ กินครับเพิ่มครูต่อไปครับพี่น้องครับ